ต้นนี้ก็คือต้นโชคเก้าชั้น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ต้นหน้าวัวใบ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่คนไทยนิยมปลูกประดับบ้าน ประดับที่ทำงาน ประดับร้านอาหาร ประดับโรงแรม หรือประดับสถานที่ต่างๆ เพราะว่าต้นโชคเก้าชั้นมีความเชื่อว่าจะนำโชคลาภ โชควาสนา เสริมดวง เสริมสิริมงคล ทำให้ผู้ที่ปลูก ผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้าน ได้รับโชควาสนา ลักษณะโชคเก้าชั้น มีลักษณะใบที่เป็นใบเป็นชั้นๆ มีใบหนา และลักษณะใบเป็นใบยับ มีดอกเป็นหลอดๆ ลักษณะระบบราก รากเป็นรากฝอย ลักษณะใบหนายับ กระดูกใบชัดเจน ใบเป็นร่างแห ลักษณะใบของโชคเก้าชั้นที่เป็นใบอ่อนที่ถอดออกมา จะมีสีเขียวอ่อน นี่คือลักษณะใบของโชคเก้าชั้น ที่เพิ่งถอดออกมาจากต้นใหม่ๆ จะมีสีเขียวอ่อน ผ่านไปสักระยะหนึ่งก็จะได้รับการสังเคราะห์แสง ก็จะมีสีเขียวเข้ม แต่ใบก็ยังคงมีความยับหนา สวย นี่ก็คือลักษณะของดอกที่ถอดออกมานะครับ ก็จะเป็นหลอดๆแบบนี้ หลังใบก็จะเป็นใบเป็นร่างแหเข้ม ใบหนา ลักษณะฟอร์มกอของต้นโชคเก้าชั้น อันนี้ก็คือเป็นฟอร์มกอใหญ่ ปลูกได้หนึ่งปีแล้ว ลักษณะใบจะมีความสวย ใบออกมาเป็นชั้นๆ นิยมปลูกประดับหน้าบ้าน ลักษณะแสงที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของต้นโชคเก้าชั้น อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การปลูก นิยมปลูกโดยใช้กาบมะพร้าวผสมดินร่วนซุย ผสมใบก้ามปู และนิยมปลูกลงกระถาง จะได้ฟอร์มกอที่เป็นฟอร์มกอใหญ่ ฟอร์มกอสวย ราคา ต้นโชคเก้าชั้นจะมีราคาสูง ตามขนาดของฟอร์มกอที่เป็นฟอร์มกอใหญ่ และก็มีราคาต่ำในฟอร์มกอที่เป็นต้นเล็กๆ การขยายพันธุ์ต้นโชคเก้าชั้น นิยมขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ด อันนี้คือลักษณะดอกของต้นโชคเก้าชั้น ที่เป็นฟอร์มกอแม่พันธุ์ โชคเก้าชั้น จะนิยมปลูกโดยใช้แสงรำไร นิยมปลูกให้ได้รับแสงในช่วงเช้าหรือช่วงเย็น ไม่นิยมนำไปปลูกไว้กลางแดด เพราะจะทำให้ต้นเหี่ยวเฉา วันนี้พามาชมต้นโชคเก้าชั้น